น้องๆอยู่ไม่ไหวอ่ะโดนไอ้ไอ้เฮียลิกอ่ะกดยับเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงนี้ไม่มีอะไรแยกย้ายได้เลยครับ
ครับผมครับพี่ชี
ครับผม
ไม่มีอะไรต่อปะเนี่ยเนี่ยเขามายืนรอเนี่ย
เขาอ๋อมาฟังเฉยๆอันนี้คือ
มีใครมีอะไรต่อไหมครับตรงนี้เห็นมายืนฟังกัน
พี่บูมครับยศผมหายได้ยังยังไงเนี่ย ผมเป็น ที ซี นะยศผมหายได้ไงเนี่ย
เออไอ้เฮียนี้ออกเลยมั้งเนี่ยไอ้เฮียวิลลี่เนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อลุงแม็กสวัสดีครับ
ถามคน
ลุงแม็กยศผมหายอ่ะ ที ซี ผมเป็น ที ซี เนี่ยเรายศหายได้ไงเนี่ย
จะรู้มึงไหมล่ะไอ้เฮีย
ลุงปลดงออกไง
ใช่เหรอกูปลดออกเหรอ
ลุงปลดผมออกทำไมอ่ะผมเป็น ที ซี กว่าจะได้เป็น
มึงเลื้อนอ่ะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยพี่บูมเคลียร์หน่อย
ดีแล้วครับลุงลุงตัดสินใจถูกแล้วครับ
ลุงคิดถึงผมไหมเนี่ย
เออไปไหนมาเนี่ยหายไปไหนมาเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้โดนหนักเลยทำแก๊งไงผมทำแก๊งพี่มีดพี่มีดไม่อยู่ไงผมต้องทำแก๊งอ่ะ
ที่ไหนทำที่ไหน
ทำที่เมืองฟ้าไง
อ๋อ ทำเยอะนะไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
เออเหนื่อยเหนื่อยจัดเลย
แล้วพี่พีไปไหน
เดี๋ยวกำลังจะกลับมาแล้วครับ
ใช่หรอดี
ใช่
หายไปนาน
อยู่อยู่แฟมก็อยู่ไม่ได้อ่ะน้องๆจริงๆก็จะทำต่อแต่น้องๆอยู่ไม่ไหวอ่ะโดนไอ้ไอ้เฮียลิกอ่ะกดยับเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตอนนี้ก็เอแต่มันก็อยู่นี่ ก็จริง
เปลี่ยนชื่อแก๊งแล้วผมบอกน้องเปลี่ยนชื่อแก๊งแล้ว
ใช่เหรอมึงดีเปลี่ยนชื่อแก๊งดิเฮียลิกเลยเหรอ
เออเดี๋ยวกูกลับไปใหม่เดี๋ยวรอกูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว น้องน้องผมแม่งอยู่กันไม่ได้อ่ะมันมันบอกว่าพี่เนี่ยโดนใช้ไปต้มมาม่าซื้อของอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยฮ่า เดี๋ยวบอกพี่มีได้รีบกลับมาคิดถึง
ใช่ลุง ลุงก็คิดถึงผมใช่ไหมผมก็คิดถึงลุงเหมือนกัน ตอนรับมรดกอยู่เนี่ย
โทรไปไม่เคยรับเลย พี่มิตรอ่ะ
อ๋อ พี่บูมแล้วยศผมหายยังไงเนี่ยเคลียร์หน่อย
ก็เอาออก
มีอะไรนะมั้งไอ้เหี้ยชิโร่หายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โทษผิด อยู่ไหนเนี่ยมึงอ่ะ
ครับลุง
มึงรับของแล้วกูดึงไหนแล้วเนี่ย
มันได้เยอะแล้วครับอยู่เลเวลล่างครับลุง
มันตีเลเวลล่างได้หรอ
ได้ครับพี่มีตีได้ครับ
โอเคกันไป
คนเราต้องหาเลี้ยงให้
เอาตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยหาลิก <laughs> เหี้ยลิกไอ้เหี้ยลิกก็กดผมดักเลยเหี้ยหาว่ะ ไอ้เหี้ยลิกนี่ตัวหาเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลิกนี่ตัวหาไม่ไหวตัวหลุดเลยไอ้เหี้ย เว้ยอย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยใช้เป็นตัวมาม่าไอ้เหี้ยใช้เอสเป็นตัวมาม่าไอ้ลิกเอ้ยเหี้ยมึงก็ไวหน้าเขาหน่อยเอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอย่างหลุดเลย เหี้ยหาชิบหาย ไอ้เหี้ยคนเนี้ย อืมทีใครทีมันนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเสียใจว่ะ เออเดี๋ยวนี้ของอะไรมันก็ โต ขายไหมล่ะเอางี้ละขายไหม โอ้โห
กูมาแล้วเนี่ยอยู่ไหน
ครับลุง
พี่
เนี่ยกำลังวิ่งขึ้นไปข้างบนครับผมรับข้างล่างมา
อันนี้ได้ไหมล่ะ
ตัวรั่วเลยฮะ
อะไรนะ
ได้มากี่ชุดละได้มากี่ชุด
ได้มาร้อยชุดครับลุง
ไม่
ร้อย
มีเลย
ชุด
อันนี้นี่
ครบเปล่าวะ
เลขอะไรพี่เลขอะไร
ลุงมีกี่ใบครับ
มียี่สิบเจ็ดใบ
โอ้เหลือๆแล้วครับลุง
ไม่รอให้มันทีเดียวเลยไหมพวกมาเชอ่ะมาเชก็ยังไม่ครบอ่ะ
มาเชน่าจะต้องรอครับอันนี้น่าได้สนับคุณลุง
งั้นมึงมึงเอาให้มันครบก่อนแล้วค่อยนี่กันแล้วกัน
ไอ้ลุงตีสนับ
ตีอะไรครับลุง
ก็นานนะ
ค่อยตีขี้เกียจอะดิขี้เกียจอะดิรอของครบดีกว่าไหม
โอ้ถ้าครบก็สองอันนานเลยนะลุง
อะไรนะกูขี้เกียจอะดิเดี๋ยวเปิดอันนี้เด็กก็ได้มั้ง
<laughs> เอ๊ะอีกคนเรียกอะไรครับหัวแดงเรียกอะไร
เลขสองหนึ่งสี่ครับสองหนึ่งสี่
ขี้เกียจอะดิมันตีนานน่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแต่ว่าผมไปนั่งเล่นอยู่บ้านลุงอ่ะ
โอลีอยู่ไหนครับพี่
เออ
เดี๋ยวสิ้นเดือนผมไปบ้านลุงก็ได้ครับ
เออมาดิ
ย้ายไปกรุงเทพ
เอาหมดเลยครับ
เออมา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 มีที่นอนให้มีที่นอนให้
มีสี่เมตร
เลขหก
ตีของไม่ต้องถึงกับนอนก็ได้มั้งครับ
เออมีที่นอนให้
<laughs> เดี๋ยวผมนอนกับเรนโบว์ไอ้หมาหางเรนโบว์ได้ครับลุง
เออ เกลียดอะนะเพราะนานนะ
เลขสอง
ผมจะสนับบวกห้าแล้วนะครับลุงผมขยันไหมครับ
เออมึงเข้าไปตีนี่ให้กูด้วย
ขอบคุณครับ
บวกเจ็ด
มันยากนะลุง
มีอะไรอยู่มีอะไรอยู่
โอเค
ลุงมีกี่ใบนะครับยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เออ
ดูมัน
มึงเอาให้ครบครบเลยมึงเอามาให้ครบครบเลยทีเดียวอ่ะจะได้นานนานทีเดียวไอ้เหี้ย เหี้ยอะดิ ไอ้เป๊ปมึงไปเอาอะไรชื่อกูออกแก๊งไว้ก่อนเด
ไหนครับ
ที่เนี้ย
ออกทำไมอะลุง
ไม่เผื่อกูไปแจมเล่นกับคนอื่นเขาไง
อ๋อจะไปรับจ้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ได้ได้ได้ครับได้
โอเค
ฮัลโหลครับมีใครขายเหล็กไหมครับ
พี่โล รับหน้าที่ต่อจากลุงด้วยนะ ลุงจะออกแก๊งแล้ว
เอาไปไหนอะลุงไม่เอา
ไม่ไม่ใช่จะเผื่อแบบไปเล่นกับเขาไง
ไปเป็นทหารรับจ้างไปเป็นทหาร
ไม่เอาลุงเชื่อผมอยู่นี่แหละ
ไปไปหา
ไปเป็นทหารรับจ้างเล่น
ไปหาเล่นเกมอื่นละ
ไม่เอา
รับรูบี้สี่เม็ดครับ รับรูบี้สี่เม็ดครับ
หนีละ ไหนมันคือโปรแกรมเฮียอะไรวะ อันนี้ปะวะ ใช่ปะ